สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำปลาทูทอดนะคะ นี่เป็นปลาทูสดนะคะเพื่อนๆ อันนี้หมักไว้แล้วนะคะ หมักมี ผงปรุงรสผงชูรสแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ เพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นปลานะคะที่ทอดนะคะ กำลังทอดอยู่ค่ะเพื่อนๆ ทอดไปสักพักแล้วนะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับปลานิดนึงนะคะ ทอดไปสักพักแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่คลุกแป้งทอดกรอบมันจะติดกระทะนะคะเพื่อนๆ ตอนเพื่อนๆทอดก็ทุบกระเทียมนะคะ ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ กระเทียมค่ะทุบอย่างเงี้ยค่ะ พอเริ่มสีเหลืองก็ตักขึ้นนะคะ จะได้ไม่ไหม้ อันไหนไหม้ก็ทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบทานก็ทานได้เลยนะคะ กระเทียมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ นี่จะสุกแล้วนะคะ หอมมากค่ะ ง่ายๆค่ะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ปลาทูทอดทานกับพริกน้ำปลานะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือพริกน้ำปลานะคะ เพื่อนๆ ที่จะทานกับปลาทูทอดนะคะ ง่ายๆค่ะ มีส่วนผสมของ ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็กระเทียมหอมแดงพริกสดแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ปลาก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่ต่อเลยนะคะ เหลืออีก3ตัวค่ะ ลงไปทอดต่อเลยค่ะ ตอนใส่ต้องระวังนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า น้ำมันร้อนค่ะ ได้ยินไหมคะ ทอด ของทอดต้องน้ำมันร้อนๆนะคะเพื่อนๆ พริกน้ำปลาเราก็ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ปลาทูนะคะ เป็นปลาทูสดทอดนะคะ เพื่อนๆ ทานกับพริกน้ำปลาค่ะ ง่ายๆค่ะ แต่อร่อยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ